บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้อง ไปเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปเลาะตลาดเนาะ ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ที่เพิ่นขายเนาะ
มาไวแท้
ฮะผู้สาวหน่อย ไปเลาะตลาด เชิญหลง อือ อืมได้หยังแน่น่ะ
ไอ้เครื่องมาลอกปอกแป๊ก
ได้หลายแท้
มีเครื่องมาลอกปอกแป๊ก
บ่ลอกบอกแป๊ก
คือเครื่องไม่หายใหญ่
แซมไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อยู่เรือนบ่
ยังก่อน
ถ้าแซมอะเอ้อ
มาสวยเนาะ
มาเลาะซื่อๆ ไปไปเลาะก่อน คนเริ่มบางแล้ว อืม ได้หลายแท้ <laughs> ไปเลาะกับผู้สาวน้อยนี่ล่ะ โอ้เครื่องเละนี่
เจ็บตาเลย
บ่เหลือวะ
บอ มันโหดอันนี้เนาะบ่บุญกิน
เป็นหยัง
แล้วก็จนเบิดขนมโทบางใหญ่
เออ ดีแต่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้
เออบ่จือ
ได้คนน้อยนะ
น่ะกำลังเบิ่งว่าไผว่าคือคือ เป็นจอยเนาะเจ้าหันจอย
คุณ
จะ
ลูกผู้ที่เท่านั้นนะ
ผู้ที่สอง
ที่สองบ่
ผู้ที่หนึ่งเนี่ย
กำลังได้สองคนบ่นี่
ไม่ได้สองพอแล้วเธอจะคนแหละ
เนี่ยอยู่ดอนขาบ่ คือบ่เห็นเขาไปซอยนั้นคือเก่าบ่
นี่หันเลยหนาวัดป่า
ไปทีละสามคนเลย เช้า
บ๊ายบายบาหน่อยไปทางไหนพอคน เอาแม่ละเท้าลงเอาอยู่
เอาไว้นะสิ
เราเลาะมามัน
งอแม่พอดีเขาว่า อย่าตีกัน บ่ได้เห็นโดนโดนบ่จื้อได้อค่ะ
เอานะ อ้าวมักเพชรทางนี้หลายเลย <laughs> เอาเอา
มันไปว่าไป
มันคือแบบบางเนาะ เออ
ลงเลยลงลงลง
เอาไปซื้อแต่ปลาหมึกกันเนาะ
ต้องเป็น
ตัวละคร
สามโมง
นี่บ่มี ไปซื้อเขา
ได้ครบแล้ววะ หยาดเนาะ
ย่า เดี๋ยวนี้กันเหรอ
นี่เครื่องเนี่ย
กบมือว่านี่หมูสื่อบอกได้ได้มัน ทางน้ำเหมือนอ่ะ
เออของ กระติบก็มี หอยอีสังนี่
หอยเอือ
หอยเดือ
เออตรงสาบ
จ้ะ
แซ่บได้
บ่คมว่ะ
บ่คมนั่นของคังหึงนะ
คมหน่อยหนึ่ง
บ่ห้ามอยู่เฮือนข่อยกินตั้งขี่บ่ใหญ่คือกันในป่า
เออ
เฮ้ยมาฆ่าเจ๊งเด้ล่ะ นี่นี่
แม่นของเขา
ไหวบ่จักได้เป็นของเฮา ก็นี่แล้วหมอมาฝากเฮา
บ้านเขาเห็นเองว่า
นี่เบิ่นบ้านบ้านนั้นเอามือเอาบ่ซะ
เอามืออะไร
บ่จักเลยขายกบเฮากันว่าของโตมาใจนี่
หอย
มีแต่เฮ็ดขาง
เออ แม่นติ เมียบักแหล่เฮา
นี่ตัวใหญ่เนาะ
เออ อืมอืมอืม แซ่บแล้วนี่พวกขี้พวกนั้นปาก
เออ
มันเบิดหมักแตงก็เลยเอาใบมันให้กินนี่
สาวพัน ชิ
ใบบักอื้อใบ
ไปหาอยู่แถวแถวป่าบ่แถวภูบ่
โอ้ยคนก็ซื้อดู
ซื้อกันน่ะ
มาทั้งกองลือเขาขายสิพัน
สาวพันห้อยห้อยปากแดงก็
ของลือ เออ
ขายนั่นผู้ใดขนาดนั้น
มาช่วย
ได้แล้ว
ขายสิพัน
เผื่อมันมาติยาเป็ดแซ่บเด้อคือแค่น่ะผักมาหอย
เป็นน้องบัว ไปกับว่า
เอา
อืมกระบองเนาะ
ฮะ ข้าวพันเอาแน่ หาที่มาก็เอาก็บ้อง
ห้าสิบห้า
แง่ข้าวผัก
ฝากเนาะฝากหลายเลย
เออ สิบหากะค่าย มันตัวเห็ดหันเอาบ่เป็นกินน้ำมันตัวดอกว่ามันลวกสิล่ะ เอาเห็ดจนสุก
ทงทงเท่าไหร่น่ะ
น้องทราบ
คือว่าหมดสองธงเลยเหรอ
บริยานเงินบ่พอเดี๋ยว
เออ
นี่ตัวนี้นะนี่บ่มีเห็ดขาย
อืมบรรยากาศ สนตลาดเนาะเบิ่งนี้
นี่เฮ็ดขามันหื้อสองคน ลายตาย ขามันก็ตาม เออ
<laughs>
ไปไปไปย่างก่อน เอาเขาจะเอาบ่แม่เฮ็ดน้ำเก็บแม่
คือหน่วยใหญ่เลยนะ
เอาเอาเอา
เบิ่งอะไรไงไปได้นี่
เฮ็ดที่ในแล้วตัวหน่อย
ซื้อเท่าแล้วก็บ่บ่อยาก
เท่ากูบ่ละมาเท่าหน้ากูหลายหลายมา
เออมาขายติเออนี่
วันเท่าหน้าจะเสียมา
ถุงห้าพันบ่แม่นเท่า
เออเอาซะ
เอาซะ
น้องช้าบ่เว้ย
เอาบ่เจ้าสิเอาบ่
เท่าโตเอาบ่มันในหาพัน เข้าบ่มากเข้าบ่มาก แค่
เอาไหมคะ
มันแก่
เอาบ่มันจะบ่บ่หอย
เอา
<laughs> เนี่ยได้แล้วเด้เนาะ
อันนี้
<laughs> ไปไป
เอาบ่หอย
เอาโลกนะไปทำมัน ก็บ่พอเป็นว่าเขาก็ต้องสาวเลย
แม่นั่นแหละ สิบแปดพัน
กบนะ
สี่สิบ
ชาพันแปดตู
ไอ้ลง
ก็เอาบ่
อยากแน่บ่อยากแน่กินแล้วก็สิว่า ลงบ่อยาก
เอาไปดูว่า
เออ
มันนี่หาเพื่อนของร้านมัน ของหลานเฮาแน่นอน
ไปเนี่ย
ซื้อกบมาหน่อยมาซื้อน้ำไอ้ผู้น่าอันซ้องกู ยางนะเซนะ อุ้ยเบิ่งผุนหลากตั้งแต่อยู่เถอะ ไปลงไป เมื่อยพอ
เราสิกินบ่
ยามเราอยาก
เอาไหมซะ
เก้าพันตอนนี้
อ้าว
จากโต
หลายโต้กับพวกข้าวกันมาแล้วขายที่มา
เมื่อแล้ว
นี่นี่เอ้านี่เก้าสิบห้าเก้าสอง
แกงเฮ็ดกันกับกินแล้ว แกงเฮ็ดเลย
คนเริ่มบางเลยเนาะ ตลาดนี่เปิดฮอตแปดโมง
ต้องไปล่าวัน
อ่ะซื้อซอยนะ
กูสิออกมาทางนี้เด้อพากันอ่าแม่มันก็มันหน่อยไปยางตั้งเอามาเด้อ ออกมาเด้อ
บางคักบางแน่ อืม ข้าวปุ้นเอาเบื่อนี่ เบิดแบบ
เดินตามไปไป
อืม เบิดแต่วันนี้สิซื้อนะ
เบิดแล้ว
เรียกรถมาเด้อ
อันไหน
อืมได้หลายเด้อเนาะ
ลงเอ้ยรถได้ลง
เมื่อทางใหม่ปะทางคอนกรีตปะ
โดยเมื่อทาง ทางบ่เมื่อทางดอนคาเลยทางเนี้ย
ยากวะ
นี่วะ กระสอบเกี่ยวมาหายชุด
ฮะ
มักแดงท้องเท่าไรเคย
มามา
เฮ้ยยิงของแจ้งเมืองที่พัน
คือ
คือหัวกระสอบนะ
นี่คือเขา ปลาดูตึง ได้แล้วบอ
อ๋อ ใช้ของเก่า เออได้
โอ้ยกันนะเว้ย
เอาตัวนี้คู่ก่อน
อ่าได้เวลากลับแล้วเนาะบัดนี้
จะไปใส่น้ำมัน
อืม
สุรัดหนาเขาได้ได้ ครูไปหาอะไรเขา ไปเด้อมึงอ่ะเด้อ โอ้เขาหลายโตไปเนาะ
บรรยากาศบ้านนา